สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ตา-ยายชาวกัมพูชาหนีอพยพมาอยู่กลางทุ่งนาหลังพายุฝนกระหน่ำศูนย์พักพิง เรียกได้ว่าสถานการณ์ความตึงเครียดการสู้รบระหว่างชายแดนไทยกัมพูชา ยังคงทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าทางผู้นำของทั้งสองประเทศ จะมีการนัดถกเจรจากันในช่วงบ่ายวันนี้ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยประชาชนทั้งไทยและกัมพูชาที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง ต่างก็ต้องมีการอพยพจากถิ่นที่อยู่เพื่อความปลอดภัย อย่างล่าสุดเพจ เฟซบุ๊ก Army Military Force สำรอง ได้มีการเผยแพร่คลิปเผยให้เห็นชีวิตความเป็นอยู่ของผู้อพยพชาวกัมพูชาในบางส่วน พร้อมกับระบุข้อความว่า ตอนเช้าตา-ยายชาวกัมพูชา ที่ศูนย์พักพิงผู้อพยพกลางทุ่งนา ในจังหวัดอุดรเมียนชัย หลังพายุฝนกระหน่ำเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา In the morning, Cambodian elderly people at the refugee shelter in the middle of rice field in Oddar Meanchey province after a rainstorm lashed through last night.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ